สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆใน TikTok นะคะ เราชื่อพี่นิดนะคะ พี่นิดก็เป็นคนขอนแก่นเด้อจ้าพี่น้องนะคะ พี่นิดก็เป็นแม่ค้าออนไลน์เด้อจ้าขายมานานหลายปีปัจจุบันนะคะ พี่ขายสบู่ณดาตัวนี้ค่ะ เป็นสบู่ที่ตัวพี่ใช้เองนะคะ พี่นิดก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหน้ามันแล้วก็กระก็สิวนิดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ เราต้องใช้เมคอัพอยู่ตลอดค่ะนะคะ เราต้องเจอฝุ่นเจอแดดอยู่ตลอดเราก็เลยเลือกใช้ตัวนี้ค่ะ ทุกคนเขาตอบโจทย์พี่นิดมากๆเลยนะคะพี่นิดก็เลยนะคะ ขายค่ะพี่นิดก็เลยมาทำคลิปขายทางช่อง YouTube ด้วยนะคะเพื่อนๆ ใครที่สนใจค่ะนะคะ ก็สอบถามสั่งซื้อด้วยได้เลยนะคะ ตัวนี้เขาจะมาช่วยในเรื่องลดสิวอักเสบสิวอุดตันนะคะ แล้วเสริมสร้างคอลลาเจนให้ผิวเราขาวกระจ่างใสนะคะ ดันสิ่งสกปรกออกมาจากชั้นผิวนะคะขจัด เขาเรียกว่าขับผิวเสีย ผิวแห้งเสีย ไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำก็จะทำให้เรากลับมาหน้าใสอีกครั้งสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเหล่านี้นะคะแม่นิดแนะนำค่ะให้ใจเย็นๆใช้นะคะ ประมาณ 2 เดือนขึ้นไปเนาะผิวก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมค่ะสำหรับหน้าติดสารนะคะหรือไม่มีปัญหาใดๆ แต่สำหรับสิวฝ้ากระจุดด่างดำใช้เวลาประมาณ 2 เดือนขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราไปเสียเงินรักษาก็ใช้เวลาเป็นแสนนะคะ แม่นิดแนะนำค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาอยากจะให้ใช้ตลอดไปนะคะ แต่ว่าเห็นผลตั้งแต่1ใน5ซองแรกค่ะ1ใน2ซองแรกก็เห็นผลแล้วค่ะ รู้สึกได้เลยว่าผิวเรากระจ่างใสขึ้นทันทีค่ะนะคะ ไม่มีสารอันตรายนะคะกลิ่นหอมมาก แล้วก็ ใช้ได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะสำหรับครอบครัวหนึ่งก็ใช้ได้ทั้ง คือแฟนก็ใช้ด้วยกันได้เลยค่ะสำหรับใครที่ต้องใช้ด้วยกันเยอะเนาะก็ใช้ได้ประมาณ 3 อาทิตย์ขึ้นไปนะ สำหรับแม่ๆนะคะ เพื่อนๆที่สนใจก็สั่งซื้อสอบถามได้เลย บอกเลยว่าใช้ดีจริงๆ รูขุมขนกระชับ ช่วยปรับผิวให้เราผิวขาวกระจ่างใสค่ะ ไม่มีสารอันตรายใดๆ มีแต่สารสกัดจากธรรมชาติ ทั้งหมด 8 ชนิด มีกลูต้าคอลลาเจน มะขาม ว่านหางจระเข้โสมพันปีแบบนี้ค่ะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรพี่ก็ลืมนะมันหลายอย่างนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดอ่ะมี 8 ชนิดค่ะ เพื่อนๆก็สนใจก็สอบถามได้เลย เดี๋ยวพี่นิดจะทิ้งเบอร์ไว้หน้า คลิปเลยนะคะ ใครที่สนใจแอดไลน์มาได้เลยค่ะนะคะ หรือโทรมาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่มาอุดหนุนพี่นิดนะคะ